สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะสำหรับวันนี้นะคะของเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตในส่วนของภูมิประเทศนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์กันไปแล้ว ในส่วนของรูปถ่ายนะคะอ่าครั้งนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดที่ส ห้าจุดหนึ่ง ป สามทับสาม นะคะอ่ะนักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยที่จะไปเรียน พร้อมกันหรือยังคะอ่ะพร้อมกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ไปเรียนกันเลยนะคะอ่ะลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตในส่วนของลักษณะภูมิประเทศนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยพื้นฐานในการกำหนดลักษณะการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชน ลักษณะทางกายภาพเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนดูอันนี้คือภาพอะไรคะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพลักษณะนะคะเกี่ยวกับภูมิประเทศอ่ะภาพแรกนี่ก็คือมีการสร้างบ้านเรือนอาศัยอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมคะอ่ะภาพที่สองก็คือมีการสร้างบ้านเรือนหรือว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยอยู่บนภูเขาหรือว่าพื้นที่สูงอ่ะภาพที่สามก็จะเป็นภาพที่อยู่อาศัยริมทะเลริมริมทะเลนะคะในส่วนของลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศเนี่ยก็จะหมายถึงสภาพทั่วไปของพื้นผิวโลกอย่างเช่นที่ราบสูง ที่ราบลุ่มแม่น้ำ ภูเขา ที่ราบชายฝั่งทะเล เกาะและหมู่เกาะ ผู้คนที่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ต่างๆเนี่ยจะปรับตัวให้สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศ จนกลายเป็นวิถีการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนั่นเองก็อย่างเช่นในส่วนของชุมชนบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ที่อยู่อาศัยผู้คนเนี่ยสร้างที่อยู่อาศัยตามริมน้ำหรือพื้นที่ราบนะคะ การประกอบอาชีพเขาจะนิยมประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ ในส่วนของอาหารก็จะมีการบริโภคอาหารที่หาได้ง่ายในพื้นที่ก็อย่างเช่น พืชผักสัตว์น้ำจืดต่างๆนะคะ ก็คือเป็นแหล่งอาหารของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนั่นเอง ในเรื่องของประเพณีนะคะ ประเพณีเนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตก็อย่างเช่น การทำนาข้าว การลอยกระทงอ่ะอย่างเช่นในภาพนักเรียนดูในภาพมันเป็นภาพอะไรคะ อ่ะเป็นภาพการทำนานะคะ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเนี่ยซึ่งก็จะมีที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้เนี่ยจึงมักจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ก็อย่างเช่นปลูกข้าว นะคะเห็นไหมคะในภาพ ต่อไปจะเป็นชุมชนบริเวณชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะนะคะ ที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยก็จะมีการสร้างที่อยู่อาศัย บริเวณพื้นที่ราบใกล้ชายฝั่งทะเล การประกอบอาชีพผู้คนส่วนใหญ่นิยมประกอบอาชีพประมงน้ำเค็มหรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ อาหารนะคะ อาหารเขาก็จะมีการบริโภค อาหารที่หาได้ง่ายในพื้นที่ก็อย่างเช่นสัตว์สัตว์ทะเลอย่างเช่น กุ้งหอยปูปลานะคะ ในเรื่องของการ เกี่ยวกับประเพณี ประเพณีที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยก็อย่างเช่น การบูชาแม่ย่านางเรือ การลอยเรือชาวเลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตเฉพาะของ คนที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งทะเล นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ บริเวณชายฝั่งทะเลก็จะมีสภาพภูมิประเทศเหมาะกับการทำประมงน้ำเค็มนะคะ ผู้คนจึงจะประกอบอาชีพประมงน้ำเค็มก็อย่างเช่น การเลี้ยงสัตว์ทะเลในกระชังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนในภาพนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกระชังเลี้ยงปลานะคะ ของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งทะเล นะคะอ่ะอันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นลักษณะ ของเอ่อทางลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่เกี่ยวกับ ลักษณะภูมิประเทศนะคะ ซึ่งลักษณะภูมิประเทศของแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ อย่างภาคเหนือ ภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ภูเขานะคะ มีต้นไม้เยอะ นะคะ อาหารการกินของเขาก็จะ เป็นในแบบของ เอ่อ ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม ใช่ไหมคะ แล้วก็ในการสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของเขาก็จะเป็น บ้านแบบ ยกสูง มีหน้าต่างน้อยเพื่อป้องกัน อากาศหนาว นะคะอ่ะเนี่ยเห็นไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นลักษณะความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในส่วนของลักษณะภูมิประเทศ นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ในส่วนของลักษณะภูมิประเทศ ในพื้นที่ต่างๆนะคะอ่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้ไม่มีชิ้นงานนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย